ตนไปจนตาย ลูกสบายแม่กับพ่อก็ชื่นใจ หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงหน้าพ่อแม่สิ ถ้าเราเป็นคนมีความกตัญญู ถ้าใครทำเล่น คนนั้นถือว่าเป็นลูกอกตัญญูนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังจะแผ่กระแสจิตถึงพ่อแม่ของเรา ที่ออกไปทำงานหาเงิน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ด้วยความยากลำบาก แต่ก็ต้องอดทน เพื่อที่จะได้มีทรัพย์ มีข้าวของเครื่องใช้ เพื่อลูกของตนเอง ดังนั้นในฐานะเราเป็นลูก เราจะรักพ่อมากเพียงใด เราจะเคารพยำเกรงบุพการีของเราเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของเรา เพราะพ่อแม่ไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลย ดั่งคำกลอนที่ว่า พ่อแม่ก็แก่เฒ่า จำจากเจ้ามีอยู่นาน จะพบจะพ้องจะพานเพียงเสี้ยววันของคืนวัน ใจจริงมิอยากจาก เพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมีทนนานยอมร้าวรานสลายไป ขอเถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คนแก่ชะแรไว้ คิดเผลอไผลเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธขึง ให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วยไข้ ได้ใครเล่าเฝ้าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม้เหนื่อยกายก็ยอมทน หวังเพียงจะได้โยนเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คิดทุกทุกยาม ใจแท้มีแต่ความหวังติดตาม ช่วยอวยชัย ต้นไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังอยู่ทนได้ วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้ วังเวง วันหนึ่งคงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ให้ วังเวง ความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ในพุทธสุภาษิตบทหนึ่งที่กล่าวว่า นิมิตังสาธรูปนังกตัญญูกตเวทิตา เป็นพุทธดำรัสขององค์พระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของ